ไม่รู้ไปตัวจริงสวยมันในรูปแล้ว
ตัวจริงสวยมันในรูปก็ชื่นใจที่แล้วในเลวอ่ะ
เหลือ2 ขีดเลยถ่ายได้เลย
แรงไม่ขึ้นบ้านตัวเอง
เอาละสนเข้าไปแล้วสนเร็วเร็วเร็วแบตจะหมดแล้ว ประตู
น้องมี่ขาน้องมี่มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ถ่ายรูปแบตจะหมดแล้ว
เดี๋ยว ให้ป้านั่งให้ดีใหญ่นั่งเหมือนขอทาน
ขอทานเงินล้านอยู่ โอ้
ขอทานเงินล้าน
ลอยล้านก็จะลอยล้านป้าป้า
ท่องปีได้ท่องล้านนั้นเราทำงานที่ตายไม่ได้เนี่ย
ทำไมสิว่าลีใส่นนท์เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้
มา
นี่ มันก็จะมีจุดลบของนั่น ไม่พอพอมาไหว้กล้องเลย
มาไหว้ก่อนแล้วขึ้นมา
ครับ นึกว่า
ไปตรงนู้นสิที่เกียร์สองเหรอ
นี่คนเดียว
อ๋อตรงนู้นมา
แม่
ปุ้ยปุ้ย
โอ้